สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ผมที่มีพลังงานดึงดูดเข้ามาดูคลิปนี้นะครับ Welcome to my space นะครับ พื้นที่สีเขียว <laughs> หายไปหลายวันเลยนะครับผม สวัสดีทุกคนนะครับ โอเค ก่อนอื่นขออนุญาตเคลียร์พลังงานไพ่นะครับผม เคลียร์พลังงานไพ่ อืม เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่า พลังงานของคุณเป็นยังไงบ้างนะครับ ช่วงนี้ อ่า เดี๋ยว ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์ของผู้ที่เข้ามาดูนะครับผม อ่า อาจจะตรงบ้างหรือว่าไม่ตรงหรือว่าตรงบางส่วนก็ เลือกรับฟัง แต่พลังงานดีๆนะครับผม ไม่ว่าไพ่จะออกมายังไงก็อ่าคิดซะว่าเป็นการฟังนิทานก็แล้วกันนะครับผม โอเค ก่อนอื่นเดี๋ยวผมเปิดสามใบเนาะ ขอเช็คพลังงานว่าตอนนี้ เป็นยังไงกันบ้าง อ่า อ้าว เก้าเหรียญขึ้นมาอีกแล้วนะครับ อืม เก้าเหรียญ นะครับ ตอนนี้เหมือน ถึงเวลาแล้วนะครับผม สำหรับใครที่มีความ ปรารถนาบางสิ่งบางอย่างโดยเฉพาะ เกี่ยวกับเรื่องของ การเงินนะครับ สิ่งที่คุณปรารถนาสิ่งที่คุณใฝ่ฝัน เหมือนคุณมาถึงแล้วนะครับ เนี่ย ไม่รู้ว่ามีคนช่วย ให้ถึงให้คุณถึงเป้าหมายในครั้งนี้หรือเปล่า เหมือนนกตัวนี้นะฮะ ที่ช่วย ช่วยหยิบยื่นให้นะครับ เหมือนคุณมีผู้ช่วยนะครับ เนี่ย อ่า ถึงเวลาแล้วนะครับ เป็นพลังงานของความเต็ม ความร่ำรวย ความสุข ความอุดมสมบูรณ์ นะครับ พลังงานเป็นแบบนี้ไหม อ่ะ ใบที่สอง คุณพลังงานเป็นอย่างไร โอ้โห Seven of Wands อืม เจ็ดไม้เท้านะครับ เจ็ดไม้เท้า อืม เหมือนคุณ ทำพลังงานของตัวเองได้เป็นอย่างดี เหมือนสร้างเกราะสร้างสนามพลังงานในการที่จะปกป้องคุ้มครองตัวเองนั่นแหละ เหมือนเข้าถึงบางสิ่งบางอย่าง นะครับ เป็นพลังงานของการปกป้อง ปกป้องตัวเอง มีแสงสว่างในตัวด้วยนะครับ ตรงนี้ อ่ะ เข้าถึงแล้ว เข้าถึงความเต็ม ความอุดมสมบูรณ์ ความสุข แล้วก็มีเกราะปกป้องตัวเอง ทำพลังงานได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะการป้องกัน การป้องกันบางสิ่งบางอย่างที่ที่จะเข้ามากระทบ นะครับ หรือที่จะเข้ามาแทรกแซง ตอนนี้ สิ่งที่จะเข้ามาแทรกแซงคุณเนี่ย เข้ามายากนะครับผม อ่า เพราะว่าคุณสร้างเกราะ สร้างพลังงาน การปกป้องตัวเอง เหมือนกับว่าถ้ามีอะไรที่แปลกๆ หรือคุณตะหงิดในใจว่าสิ่งนี้ไม่น่าโอเค สิ่งนี้ไม่เหมาะที่จะเข้ามาที่จะทำหรือที่จะไปต่อ คุณเริ่มแล้ว อ่า คุณมองเห็น เหมือนมีเซนส์นะครับ ว่ามันไม่โอเค ถ้ามันไม่โอเค คุณก็หยุด อ่า ไม่ว่าอะไรก็ตามในช่วงนี้นะครับ แล้วก็อีกใบหนึ่งนะครับ โอ้โห Eight of Wands หนึ่งไม้เท้า พลังงานของคุณ เหมือน สติปัญญาญาณองค์ความรู้บางสิ่งบางอย่างคุณถูกเปิดใช้งานนะครับ หรือใครกำลังเข้าถึง ตาที่สาม พลังงานที่ ซ่อนเร้นในจิต อืม ที่ที่คุณมีเนี่ยนะครับ เหมือนกำลังถูกเปิดออก เหมือนพลังงานของคุณถูกยกขึ้น เข้าถึงองค์ความรู้บางสิ่งบางอย่าง นะครับ แล้วก็เด่นมากเรื่องงาน เด่นมากองค์ความรู้เนี่ย ตาที่สามที่มันเปิดออกมาเนี่ย โดยเฉพาะเรื่องงานเด่นมาก เหมือนคุณเป็นคนที่ มีภารกิจ <laughs> แผนจิตวิญญาณ ที่จะสร้างหรือจะทำบางสิ่งบางอย่าง นะฮะ ที่ที่มันเป็นองค์ความรู้ที่มีคุณค่า นะครับ เป็นองค์ความรู้ที่ที่มีคุณค่า เหมือนพลังงานคุณถูกยกระดับขึ้นไป นะครับ สุดยอดเลยนะครับ แล้วก็เหมือนคุณจะได้ทำบางสิ่งบางอย่างนะ นะครับ เนี่ยหนึ่งไม้เท้าเหมือนได้รับภารกิจ เป็นพลังงานของ การตื่นรู้พลังงานของตาที่สาม ปัญญาญาณนะครับ ที่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะมีตรงนี้นะครับ อืมมีแต่ว่ากว่าจะมาถึงจุดนี้ นะครับ ต้องผ่านอะไรมาเยอะนะครับ โอเค พลังงาน ดีมากเลย มีการ เข้าถึง พลังงานที่ ซ่อนเร้นในจิตในกาย หรือสิ่งที่คุณเคยมีมา เหมือนกำลังถูกเปิดใช้งาน แล้วก็เหมือนจะเข้าสู่ภารกิจของการทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง เด่นเรื่องงานมากนะครับ แล้วก็เข้าถึงเนี่ย การปกป้องตัวเอง เรียนรู้รับรู้สภาวะ แล้วก็ปกป้องตัวเอง แล้วก็การเงินเด่นมาก ประมาณนี้นะครับ โอเค อ่ะ อืม สามใบเมื่อกี้พลังงาน พลังงานเต็ม รักตัวเอง ปกป้องตัวเอง เป็นพลังงานของการดึงดูดเงินทอง อ่า โอเค เดี๋ยว อ่ะ ญาตเดี๋ยวขออนุญาตใช้สำรับนี้นะครับ ขออนุญาตสับ สับ สับนะครับ อืม เดี๋ยวไพ่อันนี้ได้มาใหม่นะครับ ได้มาใหม่สำหรับนี้ <coughs> เดี๋ยวเรามาเปิด สิบใบนะครับ สิบใบ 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 ขออนุญาตเปิดหมดก่อนนะครับ อืม ตัดก่อนอันดับแรก ไพ่อยากบอกอะไรหรือมีเรื่องราวอะไร สิบใบนะ หนึ่ง สอง อืม Queen of Wands Hermit สาม ห้าถ้วย อืม Tower อะไรเนาะจะมีการเปลี่ยนแปลงโอ้โห สิบเหรียญครับผม สิบเหรียญครับผม สิบเหรียญ สิบเหรียญขึ้นมาแล้ว อ่ะ หก หก สี่ดาบ เจ็ด King of Swords ราชาถือดาบอืม สองดาบ เก้าถ้วย เก้าถ้วย อีกอันนึงล่ะ โอ้โห อ่ะ โอเค ได้สำรับ เนี่ย Seven of Wands ขึ้นมาอีกแล้วนะครับ เมื่อกี้ก็ขึ้นมาสำรับแรกใช่ไหม อืม เหมือนคุณเข้าสู่การปกป้องตัวเองได้แล้วนะครับ รักตัวเอง ปกป้องตัวเอง อืม เนี่ยเจ็ดไม้เท้า ปกป้อง พลังงานของการปกป้อง พลังงานของการรักตัวเอง อ่ะ คู่แรกนะครับผม ราชินีถือ ไม้เท้านะครับ มีน้องเหมียวด้วย ตาสองสี มีใครที่เลี้ยงแมวอยู่หรือเปล่าครับ หรือว่ามีสัตว์เลี้ยงที่มีตาสองสีแบบนี้ไหม หรือว่าสองตัว โดยที่สองตัวสีแตกต่างกันหรือเปล่า นะครับ ราชินีถือไม้เท้าขึ้นมากับสีดาบ ตอนนี้เหมือนคุณแบบว่า เป็นคนที่ ทำอะไรก็ทำเก่งเด่นเรื่องงานนะครับ เป็นผู้เป็นพลังงานของ พลังงานของหญิงนะครับ อ่า อาจจะสลับกันเอานะครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง สลับพลังงานเอา แต่ว่าเด่นในเรื่องของพลังงานของผู้หญิง นะครับ พลังงานที่ โอ้ เขานั่งแบบ เขาเด่นมากเลยนะฮะ <laughs> อ่ะ รูปนี้เหมือนเป็นคนที่มีความมั่นใจนะครับ เป็น เป็นคนที่มีความมั่นใจ ในตัวเอง อืม มีความเมตตาด้วยแหละ เพราะว่าเลี้ยงสัตว์เลี้ยงแมว แล้วก็ บางครั้งก็เนี่ยสี่ดาบ ทำไมไพ่รู้ไพ่ใบนี้ผมรู้สึกว่ามันเป็นการแบบ พักผ่อนน่ะ เป็นการชิลสบาย เป็น เป็น เป็นการพักผ่อนน่ะ เนี่ย นอนอยู่บนชายหาด แล้วก็ตกปลา อืม ไม่ มันไม่ได้มีความรู้สึกว่า ทุกข์หรือว่าเครียด มันเป็น มันเป็นการคำว่าหรือคุณกำลังเข้าถึงความสงบนิ่งหรือเปล่า เนี่ย นะครับ เป็นพลังงานของหญิง นะครับ ที่ทำงานเก่ง เรื่องงานเด่นมาก ตั้งแต่เราที่เปิดสำรับแรก นะครับ และตอนนี้เหมือน หรือว่าคุณกำลังหยุดพักผ่อนอยู่ไหมวันนี้ หรือว่ามีใครลาพักร้อนไหมครับ อ่า คู่แรก คู่ต่อไป Hermit ความสงบสุขอ่ะ อืม ความสงบสุข เนี่ยครับ เป็นพลังงานชิลนะครับ สำหรับไพ่ใบเนี้ย เป็น Hermit ที่นั่ง นั่งอยู่ข้างทะเลนะครับ แล้วก็ เนี่ย ก่อไฟ ปิ้งปลาด้วยนะครับ เหมือนคุณเป็นคนชิลๆหรือเปล่า อ่า พลังงานช่วงนี้เป็นพลังงานของความชิลอยู่กับตัวเองนะครับ ไม่ค่อยสุงสิงกับใครไหมช่วงนี้ ค่อนข้างที่จะเงียบหรือเปล่า เก็บตัวอยู่ แล้วก็ทำสมาธิด้วยหรือเปล่าช่วงเนี้ย นะครับ แล้วก็ คุณเป็นคนที่เก่งด้วยนะ เป็นคนที่กล้าเคลียร์ กล้าคัด กล้าตัด อืม เป็นคนที่มีความหนักแน่นในจิตในใจ และก็มีอำนาจบารมีนะ เป็นพลังงานของคุณนะ มีอำนาจบารมี นะครับ มีเป้าหมาย เป็นคนที่มีเป้าหมาย ทำอะไรก็ค่อนข้างที่จะสำเร็จ มีอำนาจ หรือบางคนก็อยู่ในตำแหน่งของ ระดับหัวหน้าขึ้นไปหรือผู้จัดการหรือว่าผู้บริหารระดับสูงหรือเปล่านะครับ เข้ามาวันนี้ แล้วก็เป็นพลังงานของความชิล ต่อไป ห้าถ้วย <laughs> ห้าถ้วย มะพร้าวล้มไปสามนะครับ มะพร้าวล้มไปสามลูก อีกพลังงานหนึ่งอารมณ์หนึ่งเหมือนแบบก็มีบางเรื่องที่ เป็นทาง ทางด้านความรู้สึกที่มากระทบตัวคุณ เนาะ ที่มากระทบทำให้จิตใจ คุณมองบ้างสับสนบ้างปรวนเปรเรรวนบ้างหรือเปล่าในพลังงานหนึ่งแล้วก็ขึ้นมากับเนี่ย Two of Swords เหมือนโดนปิดตาและตอนนี้เหมือน คุณกำลัง ต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างอยู่หรือเปล่าครับ อืม นะครับ เหมือนกำลังคิดหรือว่าตัดสินใจกับบางเรื่องบางความรู้สึกบางอารมณ์กับตัวเองนี่แหละกับบางสิ่งบางอย่างที่คุณกำลังเผชิญ อ่าอันนี้เป็นพลังงานหนึ่งนะครับที่ขึ้นมา และก็ The สิบหก Tower ขึ้นมากับเก้าถ้วย อันนี้เป็นพลังงานของความเต็ม นะครับเป็นพลังงานของความเต็ม อ่า Tower ฝั่งซ้ายห้าถ้วยฝั่งขวา สิบเหรียญ ทำไมมีความรู้สึกว่า มันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้น อย่างรวดเร็ว ฉับพลันทันด่วน อืม เนี่ยนะครับ ฟ้าผ่าเปี้ยงเลย นะครับแล้วก็คุณกำลังคุณกำลังวิ่งออกมา เดินออกมาเนี่ย จากตึกเนี้ยตึกเนี้ยคือความเนี้ยหรือเปล่าครับเหมือน ความสูญเสียผิดหวังหรือบางพลังงานเนี่ย เหมือนคุณกำลังจะได้เดินออกมาจากตรงนี้นะครับคุณจะหันหลังให้นะครับสิ่งที่มันผิดหวัง นะครับหรือที่ยังขัดแย้งอยู่ในใจเนี่ยที่คุณตัดสินใจเหมือนคุณกำลังจะได้ออกมาจากสิ่งนั้น นะครับจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วแล้วก็ขึ้นประกบกับเก้าถ้วยอันนี้เป็นพลังงานของความเต็ม เต็มในใจนะครับไม่รู้ว่ากายภาพมันมันแค่ไหนแต่ว่าใจคุณมันเต็ม อืม หรือ ไพ่ใบนี้ยังหมายถึง หรือว่ามี แอล จี บี ที เข้ามาดูด้วยหรือเปล่าก็เป็นไปได้นะครับเป็นพลังงานของ แอล จี บี ที ด้วย แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเหมือน ใจคุณมันเต็มอะพลังงานในใจมันเต็มนะครับไม่ว่ากายภาพมันจะเท่าไหร่ก็ตาม ไม่ว่าเงินตอนนี้มันจะมีกี่บาทอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าใจคุณเต็มคุณเปี่ยม อืม ใจมันสุข ใจมันเต็ม ใจมันล้น ใจมันอิ่ม นะครับ เหมือนเนี่ยแหละ คุณกำลังจะได้ออกจากความผิด ผิดหวัง ความโศกเศร้า สิ่งที่คุณ เฝ้าติดตาม หรือว่าแก้ปัญหา หรือที่ ที่มันยังมองไม่เห็นเส้นทางเนี่ย เหมือนมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับ อืม แล้วก็จะเดินทางไปสู่ความเต็ม ที่จริงใจคุณเต็มก่อนเบื้องต้นเนี่ย กายภาพก็จะเปลี่ยนตาม แล้วก็ คู่สุดท้าย สิบเหรียญ ไม่มีอะไรที่จะเต็มไปกว่านี้แล้วนะครับ ความรู้สึกก็อีกถ้วยเดียวก็เต็มแล้ว การเงิน การเงินคุณก็เต็มอีก ไพ่ตัวแรกพลังงานที่เช็คกัน เก้า เก้าเหรียญใช่ไหมครับ เปิดครั้งที่สองก็เป็นสิบเหรียญ คุณกำลังจะก้าวเข้ามาสู่ความเต็มนี้แล้วนะครับ แล้วก็มันจะมีการเฉลิมฉลอง อย่างน้อย สามคน อ่า คุณจะได้เฉลิมฉลอง กับกลุ่มกับทีมกับครอบครัว พ่อแม่ ญาติ น้องชาย น้องสาว แฟนครอบครัว กลุ่มทีมกลุ่มเพื่อนๆของคุณเนี่ย เหมือน คุณจะได้เฉลิมฉลอง แล้วก็การเงินเด่นมาก เด่นมาก สิบเหรียญ ปังที่สุด เต็มที่สุด รวยที่สุด อืม ไม่ธรรมดานะครับ เป็นคนที่ทำ ทำงานเก่ง บางคนอาจจะทำสมาธิอยู่ด้วย นะครับ เป็นคนที่นั่งสมาธิหรือว่าสวดมนต์ไหว้พระ เป็นคนที่มีบารมีด้วย แล้วก็เหมือนมีเหตุการณ์ของความขัดแย้งความโศกเศร้าในใจเนี่ย อ่ะ กับสิ่งที่คุณพยายามเฝ้ามองแก้ปัญหามาโดยตลอด มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับ เปลี่ยนแปลงไปสู่ความอุดมสมบูรณ์ การเต็มความสุข เนี่ยนะครับ อืม พลังงานเป็นแบบนี้ไหมนะครับ ถ้า ถ้าไม่ใช่ก็ มองว่ามาฟัง มาฟังนิทานก็ได้นะครับ หรือว่าอาจจะมีบางคีย์ที่คุณได้รับไป นะครับ อืม แต่เป็นพลังงานที่รักตัวเองแล้วนะครับ ปกป้องตัวเอง ก่อนหน้านี้ คุณไปเจออะไรมาหรือเปล่า ความโศกเศร้าผิดหวัง หรือบางคนเนี่ยให้ความรักใครไปหรือเปล่า แล้วก็ผิดหวัง ตอนนี้เหมือนคุณหันมารักตัวเอง ปกป้องตัวเอง รักษาสนามพลังงานของตัวเอง นะครับ อืม ถึงเวลาแล้วแหละ ความสุขการเฉลิมฉลอง โดยเฉพาะเรื่องการเงิน นะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่ะ โอเค อืม เดี๋ยวนะครับ ขอเก็บตัวนี้ก่อน แล้วก็ <coughs> อืมอืม เดี๋ยวให้ไพ่ตัวเนี้ย เดี๋ยวเรามาถามว่าไพ่อยากแนะนำอะไรนะครับ ไพ่อยากแนะนำอะไร ไพ่อยากแนะนำอะไร ขออ่า กี่ใบดี สามใบแล้วกันนะ ไพ่อยากแนะนำอะไร ไพ่อยากแนะนำอะไร โอเค น้องขอสามใบ นะครับ อืม หนึ่ง สอง สาม อ่ะ ใบแรก เปิดเลย จัสติก ความยุติธรรม ความยุติธรรม สี่ถ้วย <laughs> โอเค อัศวินเหรียญ ขึ้นมาอีกแล้วนะครับ เหมือน ไพ่ อืม ไพ่อยากแนะนำอะไรใช่ไหม ไพ่อยากบอกว่า คุณเป็นคนที่มีความยุติธรรมหรือเปล่า คนที่เข้ามาดูวันนี้ อ่า เป็นคนที่ ซื่อตรงซื่อสัตย์ไหม นะครับ อืม โดยพลังงาน โดยพลังงาน โดยนิสัยส่วนตัวเนี่ย เป็นคนที่ไม่เอาเปรียบคนอื่นใช่ไหม แล้วก็ เนี่ย จุดเนี้ย คุณกำลังจะได้รับ คุณกำลังจะได้รับความยุติธรรม ความเท่าเทียม อะไรที่คุณรอคอย อะไรที่ มันเป็นพลังงานของ ความเบื่อเหงา เศร้า เซ็ง นะครับ สิ่งที่คุณรอคอยเนี่ย รู้สึกว่าจะนานแล้วนะครับ ที่มันยังหยุดนิ่ง หยุดนิ่งมาสักพัก อืม อารมณ์ความรู้สึกที่เบื่อเบื่อเงาเงาอ่ะ มันเหมือนมันจะถึงเวลาที่คุณจะได้รับความยุติธรรม ถึงเวลาของคุณเนี่ย นะครับ สิ่งที่คุณรอคอยจะปรากฏ และเรื่องการเงินขึ้นมาอีกแล้วนะฮะ อัศวินเหรียญ เขาไม่ได้ขี่ม้าด้วยซ้ำ เขาไม่ได้ควบคุมม้านะฮะ คนคนนี้ ม้าวิ่งตามเขา เงินอีก เงินก็วิ่งตามเขา เขามีอยู่เหรียญหนึ่ง แต่เนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าเหรียญนะครับ วิ่งตามเขาถึงเวลาที่พลังงานของคุณที่ที่จะดึงดูด เงินทอง ความอุดมสมบูรณ์ นะครับ เปิดไพ่เมื่อกี้สามครั้งใช่ไหมครับ ตัวแรกเก้าเหรียญ ตัวที่สองมีสิบเหรียญ นะครับ อ่า แล้วก็สุดท้ายก็ยังมี อัศวินเหรียญ อืม ไพ่บอกว่า ให้ ให้คุณเนี่ย รักษาอารมณ์ นะครับ มันอาจจะมีความเบื่อหน่าย ความเหงา ความเศร้าเซ็งเข้ามา แต่ก็ไม่เป็นไร เราสร้างพลังงานดีๆนะครับ หาอะไรทำ หาอะไรทำ หาอะไรฟังก็ได้ เปิด YouTube สวดมนต์ก็ได้นะครับ หรือฟังบทความดีๆใน YouTube อ่านหนังสือดีๆนะครับ หรือไปออกกำลังกาย อ่า ที่ ที่เราจะต้องไม่รู้สึก เบื่อหรือว่าเซ็งนะครับ ไพ่อยากให้คุณออกไปใช้ชีวิตทำกิจกรรม หาอะไรฟังที่ผ่อนคลายที่ฮีลใจ ตัวของคุณเนี่ยนะครับ แล้วก็พลังงานของความ ยุติธรรม ความซื่อสัตย์ ความเสมอภาคในตัวคุณเนี่ยจะส่งผลแล้ว แล้วก็ถึงเวลาที่จะดึงดูดทรัพย์เข้ามา ให้คุณเป็นคนที่ ที่เต็มเปี่ยมนะครับ ทำอะไรก็ให้เบาให้สบาย ดับทุกความคาดหวัง ดับทุกความกังวลใจนะครับ ไปแบบชิลๆ แล้ว จักรวาลก็ จะส่งดีๆสิ่งกลับมาให้คุณ มันเป็นการดึงดูดด้วยตัวมันเอง บางครั้งถ้าเรา ถ้าเรายิ่งอยากได้ ถ้าเรายิ่งทะยานอยาก มันยิ่งผิดหวัง มันยิ่งสูญเสีย อืม เหมือนไพ่อยากบอกว่า ปล่อยวาง ไม่จำเป็นที่จะต้องควบคุมอะไร เนี่ย เหมือนผู้ชายคนนี้ไม่จำเป็นที่จะต้องควบคุมม้า ไม่จำเป็นที่จะต้องควบม้าเลย ให้คุณเดินไป ด้วยความอิสระ นะครับ เดินไปด้วยความสุข เดินไปด้วยความโปร่งโล่งเบาสบาย เดินไปด้วย เนี่ยแหละ เดินไปด้วยสิ่งที่คุณมี ไม่จำเป็นต้องควบคุม อะไร ไม่จำ ไม่จำเป็นต้องควบคุมใคร ไม่จำเป็นต้องคาดหวังอะไรเยอะ นะครับ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะ ไหลตามคุณ คุณจะเป็นผู้ดึงดูด เด่นมากเรื่องการเงิน นะครับ แล้วก็เป็นเวลาที่ศักดิ์สิทธิ์และเป็นเวลาของความยุติธรรมแล้ว นะครับ ที่คุณจะได้หลุดออกมาจากความ เบื่อหน่าย ความเหงาหงอย ความโศกเศร้าเนี่ย ถึงเวลาของคุณแล้วนะฮะ อืม เนี่ย ราชาถือไม้เท้า ขึ้นมา อืม โอ้โห คุณมีบางสิ่งบางอย่างนะครับ ที่อยู่ในตัวคุณ ไม่รู้ว่าวานตัวนี้เนี่ย ดิ่นเรื่องงานอีกแล้ว เรื่องงานขึ้นมาอีกแล้ว นะครับ เหมือนคุณมีอาวุธอุปกรณ์ หรือว่าองค์ความรู้ หรือบางสิ่งบางอย่างในตัวคุณนะครับ ที่ มันแตกต่าง มันแตกต่างกับคนอื่น ที่ไม่ว่าคุณจะทำอะไร งานหรือภารกิจของคุณเนี่ย คุณมีตรงเนี้ย ไม้เท้าอันเนี้ย นะฮะ ที่คุณแตกต่าง แล้วก็มีพลังอำนาจ ไม่ว่าคุณทำอะไร เหมือนคุณมีองค์ความรู้อะ คุณแตกต่าง นะครับ อืม แล้วก็มีผู้อยู่เบื้องหลัง <laughs> ผู้อยู่เบื้องหลังของคุณเนี่ยคือ ราชสีห์นะครับ เป็นคน เป็นสิ่งที่มีพละอำนาจ บารมีที่อยู่เบื้องหลังของคุณ หนุนหลังของคุณ นอกจากจะมีผู้ที่อยู่เบื้องหลังคุณแล้ว คุณยังมีเนี่ย ในมือของคุณเนี่ย ในตัวของคุณเนี่ย มีอุปกรณ์หรือว่ามีองค์ความรู้หรือว่ามีพลังงานบางสิ่งบางอย่าง ที่จะสามารถให้คุณขับเคลื่อน ในทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำ แล้วก็โดยเฉพาะเรื่องงานเรื่องภารกิจ นะฮะ ที่จะทำให้คุณราบรื่นเนี่ย จากสิ่งที่คุณมีเนี่ย อืม ก็ประมาณนี้นะครับ ไพ่ ก็ประมาณนี้ โอเค ถึงเวลาของการดึงดูด นะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ สวัสดีครับ